สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ pick a card สั้นๆนะคะ ห่างหายจากการทำ pick a card ไปนานมากเลยทีเดียว เพราะว่าไม่รู้จะทำหัวข้ออะไรนะ ใครอยากเล่นอะไรก็ลองบอกมาได้นะคะ pick a card สั้นๆวันนี้นะคะ ว่าโชคดีอะไรที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันอันนี้ เร็ววันนี้ไหมก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณสักในช่วงหนึ่งเดือนนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ ทำใจให้สบายๆนะคะ วันนี้มีไพ่มาให้คุณเลือกทั้งหมดสามกองนะคะ หรือว่าจะเลือกตามพี่หินก็ได้นะคะ อันนี้เป็น Red Jasper หัวใจนะคะ อันนี้เป็น Labradorite นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Green Opal นะคะ อ่ะ ลองดูละกันว่าจะเลือกจากไพ่หรือจะเลือกจากพี่หินนะคะ ก็ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยจ้ะว่าโชคอะไรที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะจ๊ะ อ่ะ สำหรับ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ กองแรกหรือว่าพี่หิน Red Jasper อันนี้นะจ๊ะ มาดูกันนะจ๊ะว่าโชคอะไรเอ่ย ใบแรกนะคะ มาปุ๊บก็อัศวินถือถ้วยนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อ่ะ ใบที่สอง Six of Cups ก็เป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อีกแล้วนะคะ ใบที่สามนะคะ Knight of Coins นะคะ เป็นไพ่การเงินเนาะ เอาเป็นว่าคุณมีโชคจาก มีโชคทางการเงินนะคะ จากคนที่คุณรักนะ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าการ support ทางการเงินจากแฟน การ support ทางการเงินจากเขาเรียกว่าเพื่อนก็ได้นะ อันนี้คือเพื่อนรักเพื่อนเก่า Six of Cups ก็คือคนรู้จักของเราเนี่ยแหละค่ะ ใครที่เขาเรียกว่ากำลังลำบากนะ ก็จะมีการ support จากคนที่เรารักนะคะ รวมถึงเพื่อนต่างวัยนะคะเป็นโชคทางการเงินนะ สรุปให้ฟังก็คือเป็นโชคทางการเงินนั่นแหละ หรือว่าจะมีข่าวดีจากคนที่เรารัก จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินและเรื่องของความรัก คนรักที่คุณรอคอยจะติดต่อกลับมา แล้วก็อาจจะมีข่าวดีกลับมาให้คุณด้วยนะคะ อืม อีกอันนึงคืออะไรนะ เมื่อกี้นึกออกแวบๆ มันเหมือนกับว่า อ่า คุณอาจจะได้ของขวัญ ใช่ๆ ประมาณนี้นะ คุณอาจจะได้ของขวัญหรือว่ากำลังจะได้รับสิ่งของนะคะ หรือว่าสิ่งดีๆ สิ่งที่มีคุณค่าทางใจสำหรับตัวคุณแล้วก็ตัวเขาจากคนที่คุณรักนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าถามว่าคนรักคิดถึงไหมก็ให้ด้วยความเสน่หานะคะ รวมถึงถ้าไม่ใช่ในเรื่องของคนรักเนี่ย ก็จะเป็นการ support จากเพื่อนที่ทำงานนะคะ การขอความช่วยเหลือจะเป็นไปได้อย่างดี ไม่ว่าคุณจะขออะไร คุณก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็คือโชคดีของคุณในเดือนนี้นะคะ มันก็จะ happy ประมาณนึงนะ แล้วก็ถ้าใครคาดหวังเงินก้อนบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนหากคุณแบบเขาเรียกว่าไปขออนุมัติทางการเงินหรือนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ คือคนที่คุณไปส่งเรื่องไว้อะเขาจะเขาจะมีมิตรจิตมิตรใจอันดีอะนะในในเรื่องเนี้ยแล้วก็ช่วยเหลือคุณนะคะ คุณก็จะได้ข่าวดีนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้สั้นๆนะฮะ ในเรื่องของความรักอีกนิดนึงนะ อาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ก็เป็นไปได้นะคะ มันเหมือนกับว่าใครที่คุยมานานๆนานๆแล้วอะมันมีเกณฑ์ว่าเขาจะมาบอกความรู้สึกดีๆนะ ถ้าคุณแบบคุยกันอยู่เพิ่งเพิ่งคุยกันนะคะ ยังไม่ได้รู้จักกันเนี่ย บอกเลยว่าเขาก็จะคุณจะได้รับรู้ความรู้สึกของเขา เขาก็จะมาบอกคุณนั่นแหละว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณ เขาอาจจะอยากเริ่มต้นกับคุณ แล้วเขาอาจจะอยากเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณ คุณจะได้กัลยาณมิตรเพิ่มนะ แบบนี้นะคะสำหรับคนกองแรกนะ ไปดูต่อสำหรับกองที่สองกัน ข่าวดีในหนึ่งเดือนนี้ของคนที่เลือก Labradorite อันนี้นะจ๊ะ อ่า Three of Cups นะคะ ในเรื่องของ Connection นะคะ เพื่อนฝูงข่าวดีจากเพื่อนนะคะ มีมีข่าวดีแน่นอนนะ แล้วก็ในเรื่องอะไร ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของหน้าที่การงานใครที่คาดหวังในการโยกย้าย คาดหวังว่าจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเดินทาง คุณก็จะได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะ ก็คือข่าวดีในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายงาน การทำงาน การกลับบ้านนะ คุณจะได้ข่าวดีนะ สรุปก็คือมันเป็นข่าวดีนะ แต่ถามว่าจะได้โยกย้ายภายในหนึ่งเดือนนี้ไหม อันนี้มันแล้วแต่ดวงส่วนบุคคลนะ แล้วก็ปัญหาอะไรก็ตามที่คุณทำมา เขาเรียกว่าทำงานกันมาสักพัก หรือแก้ไขปัญหาสักพัก แก้ไขมาสักพักแล้วเนี่ย ตอนนี้มันจะสำเร็จลุล่วงได้อย่างแน่นอน แล้วก็ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ การเวลาที่คุณรอคอยให้สถานการณ์มันดีขึ้น อะไรต่างๆอ่ะ คือใบนี้มันพูดถึง escape แล้วก็ travel การเดินทางแล้วก็การออกจากปัญหา คุณจะสามารถออกจากปัญหาที่ที่มันคาราคาซังอ่ะนะคะ มาเนิ่นนานเนี่ย เดือนนี้ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ก็พยากรณ์ว่าคุณจะได้ออกจากมันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะได้รับความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการงานการเดินทางปลอดภัยนะ อืม ถ้าใครคิดจะเดินทางไกล คิดเดินทางไปทำงาน หรือเดินทางไปหาเพื่อนฝูงไปหาครอบครัว ดีค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะได้รับข่าวสารจากคนไกลนะ เขาจะเดินทางมาหาคุณแบบนี้ก็ได้ในทางกลับกันนะ เป็นข่าวดีของคนกองนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูกองถัดไปกันดีกว่า กองที่สาม กองที่สามเป็น Green Opal อันนี้นะคะ คลิปนี้มาแบบสั้นๆนะ ปัจจุบันทันด่วน อ่ะ Queen of Coin ชัดเจน ข่าวดีเรื่องเงิน Temperance ใครยืมเงินคุณไปคุณจะได้ตังค์คืน <laughs> มันจะได้คืนไหมเนี่ย Seven of Swords อะขออีกใบนะ อ๋อ ไปดูดิ อ่ะ ได้คืนนะ ได้คืนนะ แม่หมอว่า มันจะได้คืนไหม มันได้คืนแต่มันได้คืนไม่ครบนะอ่ะเปิดเพิ่มให้ข่าวดีในเรื่องของคนที่ยืมเงินคุณไปนะคะเขาก็จะกลับมานะคะคนที่คุณคิดว่าเขาหนีไปแล้วอะแม่หมอว่าเขาจะกลับมาเขาจะเอาเงินมาคืนให้แต่มันไม่ได้คืนทั้งหมดมันจะได้คืนเป็นแค่บางส่วนหรือเขาจะเอาดอกมาจ่ายนะคะประมาณนี้ข่าวดีอันที่สองนะคะ เอ่อทรัพย์สินที่คุณทำตกหล่นหายไปคุณจะได้คืนนะประมาณนี้ไม่รวมถึงคนนะอันนี้มันเป็นแค่สิ่งของนะคะ <laughs> ที่ทำตกหล่นหายไปนะคะก็จะได้คืนนะในเรื่องของอื่นๆที่เห็นนะคะ ไหนดูก่อนนะ ปัญหาทางการเงินก็พูดไปแล้วอันที่สองเรื่องของความรักก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า ความรักนะคะใครที่ ใครที่ลุ้นๆอยู่อะรออยู่ว่าคนเก่าจะกลับมาไหมอันนี้ชัดเจนมากว่ากลับนะจ๊ะคนที่มันเคยหายหน้าหายตาไปจากคุณเนี่ยนะมันก็จะมีวี่แววกลับมาแต่การกลับมาของเขาในลักษณะแบบนี้ มันก็จะแบบ คือมันกลับมาคุยกลับมาได้เจอหน้ากลับมาได้อะแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะได้กลับมาคบหรือว่าคืนดีนะเพราะว่าเนี่ยเนี่ยมันยังมีความระแวดระวังสงสัยมันยังมีความไม่ไว้ใจกันอยู่ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นการกลับมาแบบชั่วคราวนะคะแล้วก็สองเหรียญเนี่ย ความสัมพันธ์ที่กลับมาในครั้งนี้มันยังไม่แน่ไม่นอนสักเท่าไหร่มันยังคงต้องมีอะไรที่ต้องปรับจูนเข้าหากันอีกเยอะนะคะดังนั้นก็ใช้เวลาร่วมกันอีกสักนิดนึงนะประมาณนี้นะคะ อีกอันนึงก็คือว่าใครที่กำลังป่วยอยู่บอกเลยว่าคุณจะ recover กลับมาได้แน่นอนนะ ประมาณนี้นะคะก็คือข่าวดีสำหรับคนที่เลือกอันที่สามนะคะก็สนุกสนานกันไปนะคะหวังว่าคุณจะชอบคลิปสั้นๆอันนี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้า feedback ดีแม่หมอจะทำออกมาเรื่อยๆนะเป็นคลิป pick a card สั้นนะคะนะโอเคโชคดีนะคะ